หมูทอดครับ หมูทอด เน้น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 ๆจิ้มน้ำจิ้มแจ่ว
ซื้อใน Shopee อะ
ครับกินข้าวด้วยกันครับผมนี่อาหารเช้าวันนี้หมูทอดน้ำจิ้มแจ่ว อันนี้ทำแจ่วมะขามนี่ใส่น้ำมะขามเปียกเห็นไหม นี่นะนี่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 ดูดูนี่ นี่นี่ อันนี้ทำเองเลยทำเองทำเองกับมือ ครับนี่นี่นี่แซ่บจิ้มแจ่วน้ำจิ้มแจ่ว อืม เด็ดอ่ะ อืม โอเคได้แล้ว